ผมกับพวกเรามาอยู่กับ Alphard ANH ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าเป็นตัว Minor Change แล้วมาตามมานี่ ทุกอย่างสั่งงานด้วยไฟฟ้าได้ทั้งหมดนะครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เครื่องเดียวกับ Camry เลยนั่นเองนะครับผมและเป็นเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สเลย เขาเคลมมาเลยว่านอนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รวมถึงที่วางเท้า เรียกว่านอนแล้วดีกว่านะเซอร์ไพรส์สุดๆ ช่วงล่างเป็น Hot Bit ถ้าทำเองเกิน เจ็ดหมื่น แน่นอนครับ รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับปอมซูพีครับกลับมาพบเราอีกครั้งนะครับผมกับรถกูเพิ่งเข้านะครับแต่วันนี้เหมือนรถพร้อมๆมาในแนวโคตรถูกโคตรดีได้เลยครับแล้ววันนี้นะครับผมกับพวกเรามาอยู่กับ Alphard ANH ยี่สิบ นะครับแต่ว่าเป็นตัว Minor Change แล้วมาตามมานี่ไฟหน้าดำเรียบร้อยแล้วนะผมตัวสุดท้ายของ Alphard นะครับตัดหมอกลายใหม่นะครับกันชนหน้าลายใหม่พร้อม Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมของ Alphard ANH ยี่สิบ นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับและตามมานี่ภายในดำครับเบาะมิกกี้เมาส์ครับ SC Package วันนี้มีมาให้ท่านแล้วครับผมปี สองพันสิบสอง แท้โรงงานนะครับไม่มีการรากจดเกิดขึ้นนะครับและเป็นตัวสุดท้ายของมันนั่นเอง SC Package นั่นเองนะครับผมล้อได้ล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบ นะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับเปิดฝาท้ายอะไรต่างๆเปิดได้ง่ายๆจากรีโมทนะครับผมรถที่ luxury มากที่สุดในเมืองไทยนะครับรถครอบครัวที่หรูหราที่สุดนะครับที่ดาราเซเลบใช้อยู่นะครับวันนี้ซูเปอร์พีรถมือสองหามาให้ท่านได้จับจองแล้วนะครับผมทุกอย่างสั่งงานด้วยไฟฟ้าได้ทั้งหมดนะครับผมทุกบานนะครับผมเรียกว่าพร้อมๆครบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูในส่วนของ body นะครับผมว่าเคยมีการชนเกิดขึ้นหรือเปล่ารอยองรอยอาร์คยังอยู่ครบไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปดูซอกมุมครับตามไปเลยครับขุมพลังของเรานะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเครื่องเดียวกับ Camry เลยนั่นเองนะครับผมและเป็นเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูส่วนของคานกันหน่อย สี่แปด อาร์ อะไรต่างๆอยู่ครบหมดคานเดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับเดิมๆคมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงโอเคไม่มีการไขอะไรเกิดขึ้นมาก่อนนะครับฝาเดิมฝาแท้โรงงานนะครับตาโตโยต้ายังอยู่ที่เดิมดีพร้อมนะครับผมฝาเฝอบาร์ต่างๆจุดตัดคมๆทุกสัดส่วนนะครับไม่มีการชนกลมๆนะครับไม่มีการตัดต่อไม่มีการแปลงอะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นเคยนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ที่เดิมครบหมดเลยนั่นเองนะครับผมฝาเดิมฝาแท้ โรงงานนะครับหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นเลยนั่นเองนะครับผมแก้มเกิ้มไม่มีการแกะเกิดขึ้นหัวน็อตคมๆรอย mark ยังอยู่นะครับคานกลมๆกลมดีทุกจุดตัว L หมายความว่าทางซ้ายก็ยังอยู่อยู่ครบหมดเลยนั่นเองนะครับผมอ้าวเดี๋ยวไปดูบ้านอื่นต่อกันเลยประตูขวานะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแก้สีแก้งานจากภายในเกิดขึ้นรอย mark จุดตัดคมๆทุกสัดส่วนนะครับผมรถแบบนี้นะครับถึงเข้ามาหาพวกเราได้ที่ Super P รถมือสองนะครับรถสวยๆแบบนี้ทั้งสามช่องทางนะครับทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับผมตามเข้ามาได้เลยนะครับรถที่รอยอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้นะครับหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรแบบนี้อยู่อย่างเดิมอย่างแน่นอนนะครับรถคัดสรรมาแล้วอย่างดีนะครับโดยทีมงานคุณภาพการันตีฝีมือกว่าสามสิบปีนะครับมีมาให้ชมแล้วรถครอบครัวแบบนี้รถ เอ็ม พี วี ใหญ่ๆแบบนี้รถที่ใครๆถามหาตามมาชมได้เลยครับสติกเกอร์นะครับอะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับผมไม่มีการแกะไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับระดับร้านผมบอกแล้วว่าไม่กลัวนะครับกล้าโชว์ทุกสัดส่วนอย่างเช่นเคยนะครับกลมดีทุกจุดนะครับผมจุดตัดอะไรต่างๆจากโรงงานที่อยู่ทำมาอยู่เดิมหมดนะครับผมชอบแบบนี้นะครับโทรหาผมเลยด่วนได้เลยครับที่เบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ดครับผมของปอมซูพีครับยินดีรับทุกสายทุกข้อความอย่างเช่นเคยนะครับรถใสๆรถสวยๆไม่มีการตะแคงไม่มีการชนแบบนี้โทรหาผมได้ด่วนๆเลยครับประตูหลังนะครับที่เป็นจุดอ่อนของรถตู้ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับนี่ไม่มีการชนอย่างเช่นกันนะครับบาร์เบอร์เดิมจุดตัดคมคมจากโรงงานนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับตัว R อยู่ที่เดิมดีพร้อมแล้วผมย้ายมาทางซ้ายเช่นเดียวกันนะหัวน็อตไม่มีการไขแกะเกิดขึ้นตัว L ก็อยู่ที่เดิมนะครับจุดตัดต่างๆคมๆอย่างเช่นเคยกลมๆอย่างเช่นเคยนะครับรถไม่มีการชนท้ายไม่มีอะไรก่อนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับผม ประตูซ้ายนะครับเช่นกันเหมือนประตูขวานะครับเดิมเดิมจากโรงงานนะครับจุดตัดทุกอย่างอยู่ที่เดิมครบหมดนะครับผมไม่มีการแก้สีจากภายในเกิดขึ้นนะครับแต่ภายนอกอย่าเถียงดีกว่ารถขนาดนี้นะรถอายุสิบปีต้องมีการเก็บสีอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมและยังดีๆเก็บให้อีกนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ที่เดิมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับผมรอยอาร์คอะไรต่างๆกระดูกงูนะครับกลมๆทุกจุดนะครับผมจากโรงงานหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับผมก่อนออกดูแลกันยังไงนะครับไปเลยครับไปที่ศูนย์โตโยต้านะครับไม่เป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเรายินดีดูแลให้เต็มระบบอย่างเช่นเคยนะครับจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ทำได้ไหมจัดให้นะครับอย่างเช่นเคยนะครับส่งเอกสารไปให้เราดูก่อนก็ได้นะครับผมที่เดิมเลยที่ไลน์แล้วกันเนาะ แอดซุปเปอร์รบพีนะครับผมผมดูแลให้ส่งเอกสารหรือจะโทรพูดคุยกันนะครับผมพร้อมส่ง location ไปเซ็นผมจัดให้อย่างเช่นเคยนะครับผมมาดูที่ประตูต่อเลยนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับผมรอยอาร์คโอเค ทุกส่วนนะครับที่ควรจะกลมกลมดีทุกจุดนะครับผมจากโรงงานนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมไม่ถึงสามบาทผมดูแลให้นะครับผมกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนแรกจัดการออกไปให้ครับขับฟรี เก้าสิบ วันถ้าชอบลุยกันเลยนะครับผมชอบใจแล้วนะครับจัดไปโดยด่วนนะครับผมกับ Alphard ANH ยี่สิบ นะครับผมปี สองพันสิบสอง แบบนี้รถสวยๆแบบนี้ภายในดำ VIP มิกกี้เมาส์เห็นแบบนี้นี่คือ SC Package อย่างแน่นอนนะครับลุยกันไปเลยนะครับผมย้ำราคาอีกทีหนึ่ง ย้ำที่อะไรไม่บอกราคาเลยดีกว่าใช่ป่ะโอเคราคานะครับหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาททอนหนึ่งบาทนะครับจัดไปซื้อสดไม่มีการบวกแวตเกิดขึ้นอย่างเช่นเคยนะครับตามมาตรฐานของเราไม่มีการซื้อรถประมูลนะครับรถทุกคันที่เข้ามาอยู่ในร้านเราซื้อเจอเจ้าของทุกคันเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเราดูใน body เสร็จแล้วอะไรหมดแล้วนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ option ดีกว่าว่า SC Package เนี่ยมีอะไรมาให้เราบ้างและแตกต่างจากตัวประกอบยังไงตามไปเลยครับอย่างที่เรารู้กันก็คือเวลาเราจะเปิดรถเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทเลยนะครับเก็บกุญแจไว้ที่ตัวสามารถเอามือล้วงแล้วเปิดได้เลยนะครับผมเป็นระบบ Keyless เลยนั่นเองนะครับตัวรถเนี่ยออปชั่นต่างๆพื้นฐานกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานมีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับผมรวมถึง central lock ปรับกระจกอะไรต่างๆมีให้ครบแต่ที่อยากจะโชว์เนี่ยคือภายในดำนะครับภายในดำตัวนี้แหละนะครับผมที่เขาถามหากันนะครับที่เรียกว่า SC Package นั่นเองนะครับผมทุกอย่างดำหมดเดิมแท้โรงงานนะครับผมเป็นตัวท็อปสุดๆแล้วของเขาเลยนั่นเองนะครับรถไม่มีการใช้กุญแจไขสตาร์ทเกิดขึ้นแล้วนะครับผมเพียงเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยทันทีนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมเต็มระบบ full option นะครับผมหูกระจกจะเลือกพับเป็นออโต้พับไฟฟ้าพับเองได้ทั้งสิ้นนะครับผม Eco Mode มีมาให้นะครับสำคัญสุดๆก็คือตัว Air Nano นะครับผมตัวนี้คือมีเครื่องฟอกอากาศภายในรถที่ออกมาจากโรงงานเลยนั่นเองนะครับผม Park Sensor ครบหมดรอบคันหน้าสี่หลังสี่เป็นแปดจุดนะครับผม Room ก็คือไฟกลางรถอ่าเห็นไหมมันจะมีเหมือนเป็น daylight ที่ผมบอกว่าเหมือนอยู่ในบ้านเลยนะคันที่แล้วที่พี่บอกใช่ป่ะเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมเรียกว่าสวยงามดีเดิมดีเลยนั่นเองนะครับกันลื่นอะไรต่างๆมาครบหมดและเลขไมล์นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานนะครับที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับไม่มีการกลับกรอไมล์เกิดขึ้นนะครับพวงมาลัยไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมมาพร้อมกับ multifunction นะครับผมสามารถปรับเสียงวิทยุได้จากพวงมาลัยเลยนั่นเองนะครับผมทางเราได้ sync ไปแล้วรวมถึงจะเปลี่ยนช่องอะไรต่างๆทำได้เลยทันทีนั่นเองนะครับผมอื่นๆแล้ววิทยุ Android ผมใส่ตัวใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวแอร์ย้ำอีกทีนึงแอร์เป็นระบบ Dual แล้วแต่พ่วงมาด้วยนาโนนั่นเองที่บอกไปนะครับสามารถจะปรับขึ้นลงเนี่ยพร้อมกันได้เลยทั้งสองข้างหรือจะแยกกันก็ได้คนซ้ายชอบหนาวกว่าอะไรกว่าก็ปรับแยกกันได้เลยนั่นเองนะครับผมรวมถึงการปรับแอร์ตัวด้านหลังเลยนั่นเองนะครับผมเราสามารถกดปรับได้จากคนขับเลยก็เรียกว่าสะดวกสบายดีอะไรดีนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรแต่อย่างไรนะครับผมแกะโอเคไม่มีแตกไม่มีหักทุกสัดส่วนนะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดเลยนั่นเองนะครับผมที่วางก้งที่วางแก้วครบหมด อ่าโอเค เก๊ะรับอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับผมไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลายไม้อะซูมดูกันหน่อย ลายไม้ดำโอเค เงาเงาวิงวิงสวยงามดีไม่ขีกไม่ขาดไร้รอยขีดข่วนไร้ขนแมวนะครับผมก็พร้อมเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเรียกว่าไม่มีอะไรต้องเก็บและเดี๋ยวดูแลให้นะครับอ่าไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วก็คือที่บอกว่าสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยจะเปิดประตูซ้าย ประตูขวาด้านคนนั่ง หรือจะเป็นเจ้าเปิดตัวฝาท้ายเองก็เหอะ สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมสั่งการได้หมดเลยจากตัวคนขับเลยนั่นเองนะครับผมโอเค ทุกอย่างครบหมดใช้งานได้ครบหมด เดี๋ยว clean ขึ้นอะไรขึ้นก็หล่อขึ้นอีกเยอะนะครับผม moonroof ต่างๆอะไรต่างๆ ใช้งานได้ครบหมดนะครับผมคันนี้นะครับพิเศษสุดๆก็คือพูดไปก็เหมือนกุยน่าอีกแล้ว อยากทำมาใช้เองก่อนนะ ติดเซรามิกให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับผมสามบานหน้า หกสิบ ทุกบานที่เหลือติด แปดสิบ หมดเย็นสบายอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนประตูหลังเนี่ยก็เป็นประตูไฟฟ้าด้วยอย่างเช่นกันนะครับผมคือเป็นตัวท็อปสุดๆแล้วของเขานะครับหมายความว่าจะกดที่ตรงนี้เพื่อทำการปิดหรือเปิด เปิดได้ยังเปิดมันปิดอยู่ มันจะเปิดได้กันตรงนี้ กดตรงนี้เพื่อทำการปิดนั่นเองนะครับผม แต่เวลาจะเปิดเนี่ย ถ้าเปิดด้วยมือนะครับ จะไม่เป็นไฟฟ้าตามแบบฉบับของโรงงานเขาเลยเพื่อป้องกันการกระแทกกับกำแพงนั่นเองนะครับผม แต่เราจะเปิดเนี่ย เปิดด้วยรีโมทได้นั่นเองนะครับ โอเค สั่งการได้เลยจากรีโมทได้ครบหมดทั้งคันเลยนะครับผม ออปชั่นสุดท้ายที่ไม่บอกไม่ได้เลยก็คือ ในส่วนของเบาะคนนั่งนั่นเองนะครับผมเบาะคนนั่งเนี่ยไม่ต้องเรียกว่ามีดึงน่องให้พร้อมเหมือนกันนะครับ เรียกว่าต่อให้นั่งหน้าก็ยังนั่งสบาย นั่งดึงน่องได้ เอนหลังนอนได้เช่นกันนะครับผมเรียกว่าโอ้โหดูแลเอาใจใส่ทุกสัดส่วนมากๆนะผมไม่ได้เป็นคนนั่งคนขับออปชั่นนี่คือพร้อมเลยและ luxury สุดๆนะครับผมกับรถตู้ เอ็ม วี พี ที่เป็นมาตรฐานเป็นแบรนด์ขวัญใจของคนไทยแบบนี้นะครับเบาะมิกกี้เมาส์นะครับก็เป็นการปรับไฟฟ้าอย่างเช่นกันนะครับผมปรับทางนี้โอเคจะปรับถอยหลังเดินหน้าอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ครบหมดเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเบาะมิกกี้เมาส์นะครับแล้วก็เขาเคลมไว้เลยว่านอนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับรวมถึงมีดึงน่องให้เรียบร้อยนะครับจะเดินทางไกลอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับผมโอเค ดึงถอยหลังดึงน่องอะไรได้ครบหมดเลยนั่นเองรวมถึงที่วางเท้า เรียกว่านอนแล้วดีกว่านะนอนเลยอ่ะสบายๆเลยนะครับทำไปเพื่อคนนั่งตรงนี้เลยรถเจ้านายแท้ๆเลยนะครับผมให้คุณพ่อคุณแม่นั่ง ให้ครอบครัวนั่งเนี่ยโอ้โห happy กันทั้งบ้านอย่างแน่นอนนะครับก็ออปชั่นสองตัวมิกกี้เมาส์เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับขอลาเว้นไว้ก็คือออปชั่นเดียวกันเลย เป็นเบาะดำเป็น SC Package นะครับมาดูส่วนที่เราเสริมเข้าไปนะครับทีวีผมจัดให้แล้วนะครับผมสิบนิ้วตรงรุ่น Alphard นะครับผมพร้อม sync YouTube Netflix อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแอร์เป็นระบบนาโนทั้งคันนะครับอย่างที่บอกไปก็คือเราสามารถจะปรับแอร์เองจากข้างหน้า แล้วก็ทางตรงตัวคนนั่งด้วยเลยนั่นเองนะครับทำเองก็ได้ให้เขาปรับให้ก็ได้นะครับรวมถึง ไฟ daylight ตรงนี้ก็สามารถปรับเองได้อย่างเช่นกันนะครับผมฟิล์มนี้ก็เพิ่งติดติดให้เสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมฟิล์มซันรูฟก็เลยขออนุญาตยังไม่เปิดเดี๋ยวฟิล์มมันถลอกเพราะว่าเพิ่งติดไปเลยนั่นเองนะครับผมช่องแอร์อะไรต่างๆไม่มีแตกไม่มีหักนะครับใช้งานได้ครบหมดทุกสัดส่วนเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะไปดูเบาะแถวที่สามกันหน่อยแถวที่สามเนี่ยก็อย่างเช่นเคยนะปรับแทบจะนอนได้เหมือนกันสบายๆเลยนะครับผมเรียกว่าสะดวกสบายทุกแถวน่ะไม่ต้องแย่งกันนั่งไอตัวเจ้าเอ่อมิกกี้เมาส์ก็ได้เบาะอื่นก็ space ขาอะไรต่างๆก็เหลือก็นั่งสบายๆไปไหนเนี่ยหกคนน่ะคือสบายๆเลยถ้าเจ็ดคนก็นั่งเสริมตรงนี้สักอีกคนหนึ่งก็เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับผมสำหรับ Alphard ตัวนี้นะครับที่สำคัญคือภายในดำแบบนี้อย่างที่บอกไปนะครับผมไม่มีมาบ่อยๆนะครับกับราคาหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับผมแบบนี้รีบจับจองโดยด่วนนะครับที่เบอร์เดิมนะครับย้ำอีกทีหนึ่งที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง เจ็ดนะครับผมผมบอลซูพีครับดีนะทุกสายทุกข้อความรีบๆเลยนะจ๊ะที่ใช้งานนั่งสบายไม่พอนะความปลอดภัยก็เหลือล้นมากๆแล้วครับผมแอร์แบ็กมีมาให้ทุกเสาเลยนั่นเองนะครับผมรถแบบนี้นะครับหาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ให้คุณพ่อคุณแม่นั่งให้ครอบครัวนั่ง happy ทุกคนแน่นอนนะครับผมสภาพที่รถเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูสภาพการขับขี่กันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเซอร์ไพรส์สุดๆช่วงล่างเป็น Hot Bit ถ้าทำเองเกิน เจ็ดหมื่น แน่นอนครับเดี๋ยวเราพาไปขับกันตามมาเลยครับมาอยู่บนรถอีกแล้วไอ้เหี้ยคุณจะพูดป่ะมันสุดแล้วอะเอาผ่านไม่มีสุดกว่านี้แหละในโฉมนี้นะสุดที่สุดแล้วนะครับ cruise control cruise control มีมาให้ครบหมดนะครับผม park sensor หรือพวกไฟตัดหมอกพับภูไฟฟ้าอะไรเนี่ยครบหมดเลยนะครับผมสำคัญก็คือเลขไมล์แท้ๆนะครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผมเดิมๆไม่มีการกลับกอไมล์นะครับและเข้าสู่ตลอดนะครับผมคอนโซลหน้าเรียบร้อยเหนียวแต่ผมนะครับจัดการนะครับเก็บให้หมดแล้วเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาไปทำเองอะไรเกิดขึ้นนะครับรวมถึงวิทยุ Android นะครับผมจัดการมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกับ sync จอกลางให้แล้วเลยนั่นเองนะครับผมจอใหญ่ที่สุดเท่าที่มันจะมีได้นะครับสิบนิ้วเราทำการดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเปิด YouTube จะดู Netflix จัดการเลยก็คือไม่ต้องชวนสาวไปดูที่ห้องนะดูรถแทนทุยตามนั้นนะครับผมใครหาภายในดำอยู่นะครับผมย้ำราคาอีกสักทีหนึ่งนะครับที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะทอนบาทหนึ่งว่างั้นเถอะจัดไปนะครับผมคันนี้สำคัญสุดๆลืมบอกไปเว้ยลูกค้านะครับผม set up ช่วงล่างมาให้แล้วนะครับผมเป็น strut ปรับเกลียวนะครับยี่ห้อที่คนขับ Alphard คนขับ Vellfire นะครับชอบที่สุดแล้วนะครับผม Hot Bit ตัวนี้นะครับผมทำเองไม่มีต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาทวันนี้ใส่ให้ไปกับตัวรถเลยนะครับผมแน่นๆนิ่งๆเงียบๆเรียกว่าตัวนี้นี่สุดๆของมาแล้วนะสำหรับรถ เอ็ม พี วี ไซส์นี้นะครับผมก็ต้องช่วงล่างตัวนี้แหละรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมดอกเบี้ยพิเศษเหมือนเดิมไม่ถึงสามบาททำได้ขับฟรีเก้าสิบวันทำได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนมาคุยกันทำได้หมดนะครับผมจัดไปฝากคันนี้ไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมก่อนออกก็อย่างเช่นเคยดูแลของเหลวให้ทั้งระบบทั้งน้ำมันเครื่องสลัดเกียร์ระบบแอร์ระบบไฟเต็มเหนียวอย่างเช่นเคยนะครับผมจัดไปครับสวัสดีเดี๋ยวไปดูกันด้านล่างภายในดำไม่พอ สีก็ดำไฟหน้าก็ดำเรียกว่าตัวนี้แหละครับเขาถามหากันนะครับตัวที่เอาผาดภายในดำเอาผาดภายในดำนี่แหละจ้ะตัวนี้จ้ะจัดไปครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายนะครับผมไม่พอนะคนขับก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสบายที่สุดแล้วในบรรดารถตู้ที่เป็นเร้งเดียวกันนะครับผมขับสบายขับคล้ายเก๋งและยี่ห้อเนี่ยโตโยต้าดูแลง่ายมากๆอยู่แล้วนะครับผมเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับผมของ Camry เลยนั่นเองนะครับผมดูแลง่ายมากๆเลยนะครับผมไปที่ไหนก็ดูแลได้ทั้งหมดเลยนะครับย้ำอีกทีว่าเราอยู่บนรถนะครับผม Toyota Alphard นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับตัว SC Package นะครับหมายความว่าภายในดำแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกับเบาะมิกกี้เมาส์เลยนั่นเองนะครับผมราคานะครับวันนี้นะครับเปิดเบาๆที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาททอนบาทหนึ่งนะครับผมจัดไปนะครับไฟแนนซ์สามารถจัดเต็มได้นะครับถ้าต้องการนะครับผมดอกเบี้ยพิเศษนะครับไม่ถึงสามบาทเรายินดีดูแลให้นะครับผมหรือจะทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนหรือจะทำขับฟรี เก้าสิบ วันตามมาคุยตามมาชมกันได้เลยนะครับผมพิเศษสุดๆแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมไม่มีมาบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Alphard ตัวนี้เรียนว่าไม่มาบ่อยๆอย่างแน่นอนชอบแล้วนะครับไปสามช่องทางของเราที่ซูพีรถมือสองนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับกดแชร์นะครับผมสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานพวกเราซูพีรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับผมชอบแล้วโทรหาผมได้เลยทันทีนะครับที่เบอร์เดิมศูนย์ แปด หนึ่งนะครับหก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ดบอมซูพีครับยินดีรับทุกสายทุกข้อความนะครับผมวันนี้ผมบอมครับลาก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.